สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ พากันมาเกี่ยวข้าวงามครับ เกี่ยวบ่ไปบ่มาครับ ตอนนี้ครับ ข้าวงาม ข้าวงามแน่ครับ บรรยากาศก็เย็นครับ ลมสวยๆ ครับ <laughs> เอา เย็นสบายครับ บรรยากาศครับนะ นี่ครับ ซอยกันครับ นี่ครับ เบิ่งสภาพของข้าวครับ หญ้าบ่มีพอเส้นครับ ข้าวฮวงโตนเตี้ยนอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศครับ ดูครับ ไฮ่ละไร่ครับ ไฮ่ละไร่เกี่ยวภายใน 3 นาที 3 นาทียังบ่ถึงครับ 2 นาที ไฮ่ละ 1 ไร่ เกี่ยวแป๊บเดียวครับ ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศ เขาเบิ่งสาวเอ Channel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับ